โครงการ Kamikaze Drone ของสวอเนี่ยครับก็เป็นการต่อยอดจากโครงการบอเป้าอากาศอัตโนมัติเดิม คือเราก็ใช้เครื่องบินเป้าอากาศอัตโนมัติ เดิมเนี่ยที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันเป็นเป้าสมมุติแทนอากาศยานของข้าศึก ในการฝึกป้องกันภัยทางอากาศของอย.เราก็นำมาปรับปรุงให้เป็น Kamikaze Drone ก็ในส่วนของในการปรับปรุงครับจะแบ่งด้วยกัน 2 ส่วน ส่วนแรกเนี่ยก็คือการเขียนโปรแกรมลงไปใน flight control ของบอเป้าเดิมทำให้เข้าหาเป้าหมายได้อย่างด้วยความแม่นยำ ส่วนสมรรถนะเนี่ยก็สามารถบินได้อย่างน้อย 250 กิโล บินเข้าหาเป้าหมายได้ในระยะความแม่นยำไม่น้อยกว่า 5 เมตร อันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรก ในส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็จะเป็นการที่เราติดหัวรบเข้าไป ซึ่งเดิมเนี่ยแต่เดิมเนี่ยจะเป็นใส่ร่มชูชีพ ซึ่งไว้สำหรับลงจอดสำหรับเครื่องบินเป้าอากาศ canopy เดิมเนี่ยมาเปลี่ยนใส่เป็น canopy ที่เป็นหัวรบเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ
ตัว ระเบิดหรือตัวหัวรบครับก็จะเป็นเราเรียกว่าชนิด ทำลายเป้าหมายด้วยแรงอัดแล้วก็สะเก็ดระเบิด หรือภาษาอังกฤษก็คือ blast fragmentation ครับซึ่งตัวนี้เนี่ยออกแบบสำหรับทำลายยุทโธปกรณ์เป็นหลัก ก็คือจะมีชิ้นระเบิดหรือตัว fragment เนี่ย จำนวน 1,000 ชิ้น การทำงานของระบบเนี่ยก็จะมีนิรภัย สองชั้นตามหลักการมาตรฐานนะครับก็คือ ในตัวชนวนเนี่ยจะมีชุด Safe and Arm หรือชุดปลดนิรภัยชนวนระเบิด ซึ่งจะทำงานชั้นแรกเนี่ยมันจะมีกังหัน ซึ่งปกตินี่จะล็อกไว้ แต่ว่าเมื่อเครื่องบินออกเนี่ยเราก็จะสั่งปลดล็อก ปลดล็อกก็จะทำให้กังหันเนี่ยสามารถจะหมุนได้นะครับ ตัวกังหันเมื่อมันหมุนไปเนี่ยมันจะไปดึงมันจะมีเกลียว ซึ่งทำให้สลัก อันนี้ถอยออกทำให้ ชุดชนวนเนี่ยเมื่อไปถึงเป้าหมายเนี่ย ตัวในระบบชนวนเนี่ยก็จะมีชุดวัดระยะด้วยเลเซอร์ หรือเรียกว่า LiDAR นะครับก็จะวัดระยะไป ถ้าถึงห่างจากเป้าหมายเนี่ยเป็นระยะ 5 เมตรเนี่ย ตัวชุดชนวนเนี่ยก็จะสั่งจุดระเบิดครับซึ่งขณะที่จุดระเบิดเนี่ยเครื่องบินก็อาจจะเข้าไปถึงใกล้เป้าหมายในระยะประมาณ 2 เมตรครับซึ่งจะเป็นระยะที่คำนวณแล้วเนี่ยการกระจายของ สะเก็ดระเบิดจะดีที่สุด แล้วก็แรงอัดก็จะเพียงพอที่จะทำลายเป้าหมายด้วยครับ
จุดเด่นของการปฏิบัติภารกิจของตัว Kamikaze Drone ที่เราปรับปรุงจากบอเป้าเนี่ยครับก็คือข้อดีของเขาคือจะไม่ทำลายเป้าหมายในวงกว้างจะจำกัดอยู่ในวงแคบ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับ UCAVE ที่ทำลายเป้าหมายเป็นวงกว้างและอาจจะทำให้ผู้บริสุทธิ์หรือประชาชนที่อยู่รอบข้างครับประสบภัยไปด้วยได้ครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นวงแคบๆครับ